ครับ สวัสดีครับ เครื่องมือตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องมือที่เราประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับ ชื่อว่า Bilmore strick นะครับ ซึ่งในการคำนวณสเกล ความโตของต้นไม้เส้นผ่าศูนย์กลางอะครับ เราจะคำนวณตามสูตรนะครับ เราไม่สามารถใช้สเกลไม้บรรทัดได้ เราต้องคำนวณตามสูตร เพราะว่าสายตาเราที่มองนะครับ กับความยาวแขนในการถือเครื่องมือนะครับ ของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน ดังนั้น ในการที่นิสิตประดิษฐ์เครื่องมือนี้ขึ้นมา จะต้องเขียนความยาวแขนของตนเองไว้ด้วยนะครับ ก็วิธีการใช้เครื่องมือนะครับ เราก็จะใช้หลักการเดียวเหมือนกับเวอร์เนียร์แคลิปเปอร์นะครับ ที่วัดสองด้านนะครับ อาจารย์ก็จะถือเครื่องมือนะครับ วัดที่ระดับความสูงเพียงอกนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเพียงอกครับ ก็วัดไปนะครับ ด้านนี้นะครับ เล็งผ่านแนวสัมผัสไปนะครับ ได้สามสิบสามครับ แล้วก็ย้ายมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ได้ยี่สิบเจ็ดครับ ก็ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของต้นนี้เอามาหารเฉลี่ยกัน ยี่สิบเจ็ด กับ สามสิบสาม ก็ประมาณ สามสิบ นะครับ ครับ ก็เครื่องมือตัวนี้ก็เป็นเครื่องมือที่เราประดิษฐ์ขึ้นเอง หลักการแนะนำเทคนิคเนี้ยนิดนึงนะครับ เราก็จะทำสเกลไม้บรรทัดที่เป็นนิ้วกับเป็นเซนติเมตรไว้ด้านหลังเครื่องมือตัวนี้ด้วย เผื่อว่าใช้งานอย่างอื่นต่อไปครับ โอเคครับ สวัสดีครับ